ได้ มีการแถลง ผลการปฏิบัติงานนะครับ ก็สืบเนื่องจากได้มีกลุ่มมิจฉาชีพนะฮะ ได้เข้ามาในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ขอบคุณมากเลยที่จับได้อ่ะ
โดยได้มีการแอบอ้างว่าเป็น พนักงานของบริษัท ซี พี
มันเสียใจแล้วมันเจ็บใจอ่ะ
นำสินค้าเนี่ยเข้ามาหลอกจำหน่ายให้กับ
ใช่
ลูกค้านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเนี่ยจะเป็นร้านขายของโชห่วยที่อยู่ตาม
ใช่เพิ่งเปิดร้านด้วยเราก็รักษาร้านเราอ่ะ
หมู่บ้านตามชุมชนต่างๆเนี่ย นะครับโดยวิธีการหลอกลวงเขาคือเขาจะ แสดงตัวเพื่อให้เกิดความเชื่อถือว่าเป็นพนักงานตัวแทนบริษัทลูกของบริษัท ซี พี นะครับ แล้วก็เอาสินค้ามานำเสนอขายให้กับทางผู้เสียหายนะครับ โดยวิธีการเขาคือเขาจะเอาสินค้าซึ่งสินค้าเนี่ยจากการสอบสวนทราบว่าเขาก็ไปซื้อสินค้ามาจากร้านโชห่วย นะครับ แล้วก็มาหลอกขายให้กับทางผู้เสียหายนะครับ ซึ่งราคาสินค้าที่เอามาขายเนี่ยมีราคาที่แพงกว่าตามท้องตลาด นะครับ โดยให้สัญญาว่าถ้าซื้อสินค้าชุดนี้ไปแล้วเนี่ยทางบริษัทจะแต่งตั้งให้กับทางฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยเป็นยี่ปั๊วประจำตำบลประจำหมู่บ้าน แล้วสินค้าในล็อตที่สองเนี่ยก็จะเอามาขายซึ่งราคาจะถูก นะครับ ซึ่งการกระทำของกลุ่มคนร้ายดังกล่าวก็ได้สร้างความเชื่อถือให้กับทางฝ่ายผู้เสียหาย ก็คิดว่าเป็นตัวแทนของบริษัท ซี พี จริงๆเนี่ยก็รับซื้อสินค้าไว้ ซึ่งรายหนึ่งก็ประมาณ หมื่นถึงสี่หมื่น บาท นะครับ ก็หลังจากที่มาขายสินค้าแล้วครั้งที่สองที่บอกจะเอาสินค้าราคาถูกมาขายก็หายไปเลยนะครับ ทางฝ่ายผู้เสียหายก็ติดต่อไม่ได้ ก็ได้มีการมาร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนนะในส่วนของฉะเชิงเทราก็มีหลายๆพื้นที่นะอย่างเช่นเมือง อย่างเช่นบางคล้า เขาหินซ้อน วังคูต่างๆนะฮะก็เมื่อคืนทางฝ่ายสืบสวนคือทางผู้กำกับสืบสวนเนี่ยกับทีมงานก็ออกทำการสืบสวนจนทั้งทราบว่ากลุ่มมิจฉาชีพดังกล่าวเนี่ยได้มาพักอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในเขตอำเภอเมือง ก็ได้เข้าไปทำการตรวจค้นและจับกุมมาได้หมดสี่คน เบื้องต้นทั้งสี่คนเนี่ยเราได้ทำการตรวจสอบแล้วทั้งสี่คนเนี่ยมีหมายจับคดีฉ้อโกงจากพื้นที่ต่างๆประมาณเก้าหมาย เก้าหมาย อาจจะมีผู้เสียหายอีกหลายๆรายที่ยังไม่ได้มีการร้องทุกข์แจ้งความเนี่ยก็จะต้องไปร้องทุกข์แจ้งความในสถานีที่ที่ที่เกิดเหตุ นะครับ แล้วก็ประการที่สองคือทางบริษัท ซี พี เนี่ยทางฝ่ายกฎหมาย ซี พี ก็คงจะต้องมาร้องทุกข์ดำเนินคดีกับทางกลุ่มผู้ต้องหาในข้อหาเรื่องการปลอมและใช้เอกสารปลอม เพราะถือว่าเอาตัวไอ้โลโก้ต่างของ ซี พี มาใช้เนี่ยมาแอบอ้างเป็นเป็นเป็น ซี พี เนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ที่ผิดกฎหมาย
ความเสียหาย
สี่หมื่นสี่หมื่นแปดน่ะ
สี่หมื่นแปด
จ้ะ
อันนี้เรื่องประมาณสักกี่เดือนแล้ว
ประมาณสี่ห้าเดือนเนี่ย
สี่ห้าเดือนคุณป้าอยู่แถวไหน
จ้ะ นี่ลูกไม่ให้แจ้งไงเขาบอกว่าอายคนคือตั้งร้านใหม่ๆแล้วมาโดนแบบเนี้ย
เสียชื่อ
เสียแล้วลูกก็เป็นแบบว่าสารวัตรกำนันนะเขาก็อายเนี่ยมาเนี่ยเขาไม่รู้นะเขาก็อายอ่ะแต่พอเห็นหน้าที่เอาไปตอนนั้นอ่ะหูยตัวร้อนเผาหน้ามืดเลยอ่ะที่โดนโกงไปอ่ะ
แล้วทราบข่าวได้ยังไง
ก็ดูลูกดูเมื่อคืนเนี่ยดูเพจอ่ะใช่เขาบอกว่าให้มาแจ้งให้มาดู แล้วใช่หมดเลยเนี่ย
แล้ว เขาพูดยังไงชวนเชื่อไงถึงป้า
โอ้ยป้าน่ะเป็นลมแบบว่าเหมือนเวียนหัวอยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้ไปออกไปห่างแล้วพ่อบ้านลูกอ่ะอยู่ในเหตุการณ์แต่พอเข้าไปแล้วได้สติมาเขาบอกโอ้ยเราโดนแล้วอ่ะพอโทรติดต่อยังไม่ได้ชั่วโมงอ่ะไม่รับสายไม่อะไรทั้งนั้น มันก็รู้แล้วว่าโดนแต่ขณะที่ว่าเอาของลงอ่ะเต็มร้านเลยนะร้านเพิ่งจะเปิดน่ะเอาของลงเต็มเลยกระจายหมดเลยอ่ะของทั้งรางเปล่าทั้งอะไรแบบเอาลงอ่ะ
มีลังเปล่าด้วยเหรอ
ใช่
เยอะไหมฮะลังเปล่า
เยอะแบบแบบเอาของลงให้เยอะๆอะ
อ๋อเหมือนดูว่าเยอะ
แต่แต่ป้าน่ะอยู่นอกร้านเข้ามาไม่ได้เหมือนเวียนหัวแล้วเหือออกอ่ะเหมือนใจหวิวอะแต่ไม่เคยเป็นลมแต่วันนั้นเป็น แต่ไม่เข้ามาอยู่ในเขาอ่ะ
เหมือนกับควบคุมสติตัวเองไม่ได้
ใช่
คิดคิดไหมครับว่าวันนี้ตำรวจจะจับได้
คิดอยู่ลูกบอกว่าจับได้แล้วแม่ไปดูก็พ่อบ้านก็ไม่ให้มาบอกเดี๋ยวอายข่าวออกอะไรอย่างเงี้ยออกทีวีอ่ะ คือว่าที่บ้านอ่ะดีตลอดใช่ไหมแล้วมาเป็นอย่างเงี้ยลูกก็เป็นสารวัตรกำนันแล้วไอ้ลูกเขยก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเงี้ยอายไปออกข่าวอ่ะอายหมู่บ้านด้วยว่ามาโดนโกงแบบเนี้ยแต่เนี่ยไม่บาปเลยใช่หมดเลยไม่ต้องมองหน้าเลยใช่หมดเลย
แล้วเครื่องพวกคุณไปอยู่ที่ไหนกันหมดคะ
ไม่บาป
ยังมีอีกเหรอครับ
มีอีกค่ะ
มี เกือบสิบคนน่ะขบวนการน่ะไปแต่เช้าเลยอ่ะ
มีอีก
ป้าก็โดนกับตัวนะป้าก็อายอ่ะคือเปิดร้านใหม่คือพูดเนี่ยมันช้ำอยู่ในหัวอกอ่ะ
บอก เออแต่ เอออยากจะอยากจะอยากจะบอกคนที่โดนเหมือนกันกับเราว่ายังไงให้มาแจ้งความยังไง
ที่ว่า บอกว่าไม่ต้องอายแล้วออกมาแจ้งความเหอะเพราะมันสุดๆแล้วอ่ะคือเก็บหอมรอมริบรับจ้างมาคือมาทำตรงนี้ได้อ่ะ ยืนมาตลอดอ่ะทำมาหากินแล้วลูกที่บ้านไปดูได้เลยไม่มีเกสักคนหนึ่งอ่ะ แต่มาโดนแบบเนี้ยแค้นมาก ที่เห็นเอาไปตรงนู้นนะนะโอ้โหตัวร้อนเผาเลยอ่ะหน้ามืดเลยอ่ะ คือเคืองไงเคืองแค้นนะว่าโดนแบบนี้ เงินอ่ะฝ่าเราจะหามาได้เท่านี้มันยาก
แล้วของคุณ เรื่องคุณผู้หญิงอันนี้ได้แจ้งความไหมครับก่อนนะ
แจ้งแล้วค่ะ
อ๋ออยากจะบอกผู้เสียหายคนอื่นว่าไงบ้าง
ยังไม่ได้เพิ่งเปิดร้านอ่ะ
ก็ให้ออกมาชี้ตัวค่ะ
ใช
เขาจะได้รับผลมากที่สุดอ่ะ
่
ไม่ใช่ว่าแค่คืนตังค์แล้วเขาก็กลับไปทำเหมือนเดิม
อันนี้เราโดนนานยัง
มันแค้นนะสิ
สิบสิบห้าธันวา
สิบห้าธันวา
แล้วเสียใจอ่ะ
ค่ะ
โดนโดนจากที่ไหนอะ
อยู่ปราจีนค่ะ
คือไม่เคยโดนแล้วมาโดนอย่างเงี้ย
จากปราจีนวันนี้ครับลงทุนขับรถมาเลย
ค่ะ <laughs> มาดูในเพจอะค่ะ
ก่อนก่อนก่อน
อันเนี้ย
ก่อนก่อนหน้านี้คิดไหมครับว่าตำรวจจะจับได้
โอ้ยพอรู้ลูกบอกนะแต่งตัวตั้งแต่เช้าเลยอ่ะไม่ทำอะไรทั้งนั้นอ่ะวันนี้ขายของบอกไม่ขายละมานี่ต้องมา
ไม่ได้คิดว่าจะจับได้เพราะว่ามันมันดูในเพจแล้วแบบมัน มาตลอดมันทำทุกเดือนทุกวันเลย นะคะไม่น่าคิดว่าไม่น่าจะจับได้
ใช่ ไม่
อืม
ดีใจมากเลยพี่
ไม่ไม่กลัวอายแล้ววันเนี้ย เราจากรู้แล้วไม่อายแล้ว
อยากจะมีอะไรฝากบอกกับ พ่อค้าแม่ค้าที่ เปิดร้านโชห่วยแบบนี้
ค่ะก็อยากบอกว่าอย่าไปซื้อเลยแบบเนี้ยเราไปซื้อตาม
อ่า ใช่
ซื้อเองดีกว่า
ซื้อเองตามห้างที่แบบมันเชื่อถือได้ดีกว่าค่ะมาซื้อตามรถแบบนี้ไม่น่า
ทำจิตใจทำด้วยอะไร
อ้างว่า
เชื่อถือ
ไม่รู้
ถูกก็จริงแต่ว่า
มันไม่ใช่
ฝีมือก็ดีไม่หากินให้ทุจริตมาทำแบบเนี้ย
ค่ะ กว่าเราจะทำงานหาเงินได้แต่ละบาทเหนื่อย
แล้วรู้สึกเป็นไงมั่งที่โดน
อันนี้เราโดน
มาก
จับเนี่ย
ไปเท่าไหร่ครับโดนไปกี่หมื่น
แปดหมื่นหกค่ะ
โอ้โหเกือบแสน
ฮะ
ใช่
ใช่
แล้วสินค้าที่ลงมาประมาณ
โอ้ย
สองหมื่นหก
ป้านะสอน
สองหมื่นหก
หนูเช็คทุกอันเลยหนู
ลูกมาหลาน
อ๋อ
เช็คทุกอันแล้วหนูก็จดไว้หมด
สอนให้ทำมาหากิน
แล้วทำไมเราไม่ไม่ไม่ตรวจเช็คตอนที่เขามาส่งอะ
แต่คือมาโดนแบบเนี้ยมันรู้สึกอ่ะ
เขาแบบรีบๆอ่ะ
เขาเขามากันหลายคน
ประมาณประมาณหกคนแล้วเขาคุยกับหนูสองคนแล้วอีกสี่คนเอาของลงลงลง
ทำให้เราสับสน
ใช่ก็แบบเหมือนอยากคุยกับเขาอ่ะไม่ไงไม่รู้นะก็อยากคุยกับเขาก็คุยกับเขาอย่างเดียวใช่ใช่
ชวนคุย เขามากันอีกหลายคนไหม
หกคนประมาณหกคนที่ลงจากรถนะ แต่ว่ามันมีรถสองคัน ค่ะ
อีกอีกคันหนึ่งน่าจะเป็นรถอะไรฮะจำได้
รีโวมีมีมีป้ายค่ะ
รีโวใช่ไหม
จำถ้าป้ายทะเบียนได้อยู่ประมาณนี้
บ้านสันติสุข
จังหวัด
สพอวังคูค่ะ
โอ้มาจากวังคู
ค่ะ
อันนี้เราโดนไปหลายหมื่นนะฮะ
โดนไปสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยบาทค่ะ
นานยังฮะเรื่องนี้
วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาห้าเก้าค่ะ
ยี่สิบเอ็ดธันวาคมห้าเก้า
ค่ะ
ประมาณกี่คนครับตอนนั้น
มาเกือบสิบคนค่ะ
โอ้เขาทำไงบ้างครับ
เขาก็ลงมาแนะนำสินค้า ทำให้มีจุดสนใจหลายๆอย่าง แล้วพอเขาจะลงของ พอเราจะไปดูของ เขาจะเรียกเราไปทางนู้นทางนี้ ไม่ไม่ให้เราไปเช็คของ ไม่ให้เราไปนั่นนะคะ
อ๋อตอน แล้วเราโอนให้เขาหรือว่าเราจ่ายสด
จ่ายสดค่ะ
จ่ายเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยค่ะ
แล้วของที่ลงอะครับ
ของที่ลงนั่น
มูลค่าประมาณเท่าไหร่
ไม่น่าจะถึงห้าพัน
มีลังเปล่าไหมของพี่มีลังเปล่า
ลังเปล่าเยอะมากค่ะ
แล้วนาทีที่เราเปิดเปิดเช็คของรู้สึกยังไงบ้างครับ
ทีแรกไม่ได้เช็คของนะคะ ขอพอรถออกไปปุ๊บบอกว่าขอดูบิลหน่อย แฟนเขาถือบิลอยู่ ขอดูบิลหน่อยจะเช็คของ พอเปิดบิลมาปุ๊บ ทำไมของเยอะแยะลิปสติกอะไรราคาขนาดนี้ เปิดออกมาแล้วโอ๊ยโดนหลอกก็เลยโทร โทรตามเขาเขาก็ไม่รับสาย เขาปิดเครื่อง ก็เลยไปแจ้งความที่โรงพักวังคูค่ะ
ว่ามันมาแบบในรูปแบบที่ว่า น่าเชื่อถือมากนะ แล้วมันจะพูดแบบ เล้าโลมอะไรให้เราเชื่อว่าเออแต่เวลามาลงของอ่ะ มันจะสวนกันมากเลยนะ อ่า
พี่ดูทันไหมตอนลง
ไม่ทันนะ
หรอ
เออมันจะวิ่งสวนไปสวนมาวิ่งสวนไปสวนมา
ทำให้ดูวุ่นวาย
เออแล้วมันก็จะดึงเราไปอีกทีหนึ่ง ดึงเราไปไปนั่งคุยกับไอ้ไอ้คนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเออการลงมาเราก็
พยายามกันออกมา
แสดงว่ามันมันคงจะ คิดว่าเรารู้ตัวแล้วไงแต่เราก็ยังไม่พูดอะไรใช่ไหม
อืม หลังจากเราจ่ายเงินแล้วเป็นไงหลังจากเราจ่าย
หลังจากจ่ายเงินแล้ว
เร็วมากไหมกว่าเขาจะกลับ
เออมันบอกเร็วมากตอนได้ได้เงินแล้วมันขึ้นรถไปเลยนะ ขนาดผมประมาณไม่ถึงสิบนาทีผมขับรถตามนะยังไม่ทันนะ
ไม่เจอไปแล้ว
ไม่เจอเลย เออแล้ว แล้วเราเราวิ่งติดต่อทางโรงพักโรงพักก็บอกไม่รู้จะไปตามยังไง เพราะว่าไม่มีกล้องวงจรปิดเขาบอก
คิดคิดว่าเขาเข็ดหลาบไหมครับ
ผมว่ามันคงไม่เข็ดหรอกมันถึงมาโดนไง ผมก็คิดว่าน่าจะสี่เดือนน่ะมันต้องโดนจนได้แหละ เออแต่แต่มันก็โดนเยอะนะแถวแถวโน้นแต่เขาไม่แจ้งความกันไง
จาก ที่ไหนครับบ้านบ้านที่
ที่วังคูวังคู
วังคูหลายบ้านเหมือนกัน
เออ หลายบ้านมัน
ครับ
เพิ่งเพิ่งได้รับแจ้งเมื่อเช้านี่เองครับ
อ๋อ
ครับไม่ไม่เคยทราบมาก่อนเพราะปกติโดย
อ๋อ
ธุรกิจเราไม่ได้มีทำนองนี้ครับ
ไม่มีอะไรแบบนี้
ใช่ใช่
แนวทางการดำเนินคดีจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คงเดี๋ยวก็คงต้องกลับไปทำหนังสือมอบอำนาจนะครับ มาแจ้งความเป็นอีกคดีหนึ่งในเรื่องความผิดฐานปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอมครับ
อย่างนี้เข้าข่ายเลยไหมครับ
เข้าข่ายครับ
เข้าข่ายเลยนะครับ
ครับ
ปกติ